สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน โอกาสนี้ก็มาพบกันที่
เร็วครับพระลูกวัดครับนิมนต์เร็วหน่อยนะครับ
สรงน้ำพระวัดดอนทองอำเภอตำบลบางยี่เป็ดนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
ผู้สูงอายุนะครับคณะกรรมการดูด้วยเชิญเลยครับซ้ายมือของพระคุณเจ้านะครับ
ก็ หลังจากที่ทำบุญตักบาตรแล้วพักเช้านะครับ
เราเว้นวรรคที่ไว้แล้วนะครับตั้ง
เวลา 9 นาฬิกานะครับทุกคนก็จะรู้เป็นที่หมายรู้กันว่า
นั่งได้สองฝั่งนะครับ จ้อยไปไหนจ้อยอันนี้มนต์เลยพี่มนต์เลย
เราต้องมาสรงน้ำหลวงพ่อพุทธโสธรแล้วก็สรงน้ำพระ
จ้อย ว่าขึ้นมาดิ ท่านสจนิคม
คุณเจ้าทุกรูปครับ ครับอากาศก็ตอนนี้แสงแดดเริ่มมีนะครับพระคุณเจ้า ครับถ้าได้ยินเสียงและกราบนิมนต์เรียนเชิญ นะครับทุกท่านนะครับผู้สูงอายุด้วยนะครับ สรงน้ำพระก่อน นะครับท่านสรงน้ำพระก่อนแล้วก็เรียนเชิญจากพระสงฆ์ ชมวงดนตรี นะครับมาจาก กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านพลอย นะครับวันนี้นะครับรอสักครู่อาจารย์เย็นๆพระคุณเจ้าครับนะครับ เข้าแถวเรียงหนึ่งครับท่านที่เคารพจะสะดวกแล้วก็ครับวันนี้
ก็ต่อจาก
นะครับท่านบาทหลวง
พระคุณเจ้านะครับก็จะเป็นผู้อาวุโส
ชาติชายเวรุรั
ซึ่งจะนั่งอยู่ฝั่งเต็นท์ฝั่งนี้กับอีกฝั่ง
ตนกุลนะครับเจ้าวาด วัดเซนปอนหรือบาทหลวงนะครับวัดเซนปอนท่านก็ให้เกียรติครับและท่านค่าใช้จ่าย ครับเรียนเชิญท่าน ให้นะครับ พี่ๆน้องๆ พิธี นะครับพิธี นะครับรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุ นะครับซึ่ง
ครับด้านนี้ก็เป็นผู้อาวุโสที่แต่ละหมู่บ้านคัดมานะ
ผู้สูงอายุถนนทางรถนะครับ ครับก็ สรงน้ำพระก็นำคณะพรรคพวกมาจากกรุงเทพมหานคร แล้วก็ที่แปดริ้วเป็นรุ่นครูบาอาจารย์ ก็น้องสัญญา นะครับก็จะมาร่วมด้วยน้องพลอยนะครับวันนี้มีนักร้องดัง หลายท่านด้วยกันมาร่วมด้วยช่วยกัน ครับอีกสักครู่กันนะครับเพราะว่าเราก็จะจัดอย่างนี้ทุกปี นะครับจะจัดอย่างนี้ตักบาตรนะครับก็ 14 และวันนี้วันที่ 15 เมษายน การทำบุญตักบาตรนะครับโดยมี ฝ่ายสงฆ์ พระครูสมพรมโนโยขวัญปีใหม่กับผู้สูงอายุสมาชิกสภาตำบลสารวัตรวันนี้ก็มาช่วยกันในเรื่องของ นะครับก็ร่วมด้วยช่วยกัน คุณพ่อชาติชายตอนนี้ก็ท่านได้ร่วมด้วยนะครับหลังจากในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงวงดนตรีก็คุณพ่อชาติชาย นะครับหรือปีนี้ท่านได้เกียรติมานะครับและพวกเราครับก็ในเวลาประมาณ 10 นาฬิกาหลังจากเสร็จปอนเสร็จแล้วก็จะมีพิธีวัดเสร็จปอน ครับวัดชีวัดพุทธเราซึ่งเป็นทางศาสนาพุทธ ครับและทางตำบลบางตีเกร็ดและตำบลใกล้เคียงวงย้อนยุค ครับกับรับเชิญนักดนตรีมาแสดงสด นะครับมาจากกรุงเทพมหานคร ปีนี้ก็มากันอีกมากันหลายปีแล้ว นะครับทุกท่าน นะครับเรียนเรียงหนึ่งก็จะครับ สรงน้ำพระวันนี้12 ลูกกัน12 ลูกทางพระใหม่พระอุปสมบทใหม่พระเก่า ถึงก็ครั้งเดียว ครับไม่เหมือนพระป่า นะครับ เป็นปีใหม่ไทยตั้งแต่โบราณ ปีใหม่สากลก็วันที่1 มกรา นะครับวันที่1 มกราคม ปีใหม่ไทยเขาเรียกว่าสงกรานต์ นะครับก็ พี่น้อง นะครับก็จะมากันลูกหลานก็จะกลับมาร่วมศาสนา นะครับก็จะมีงานสงฆ์ นะครับท่านคุณพ่อบาหลวงชาติชาย นะครับเป็นเจ้าวาดวัดเสนปอนท่านก็มาร่วมงานร่วมด้วย ในประเพณี ระวังโทรศัพท์ท่านเปียกนะครับหาถุงใส่ วันนี้เป็นวันสนุกกัน บางท่าน ครับวันนี้ อีกสักครู่หนึ่งครับยังไม่รีบร้อนกลับ พวกเราชาวตำบลในฐานะผู้นำการเมืองท้องถิ่นของจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับไม่ว่าเรื่องงบประมาณโรงเรียนเบญจมาสอง เชิงเทรา นะครับฉะนั้นวันนี้ถ้าได้เกียรติได้เลย
Lotus 1 2 1 2
ครับผมก็ใช้เสียงทางนี้ไปบ้างเล็กน้อย
Low 2 Lotus 2 Check 1 2 2 Check 1 2 Low check 1 2
ครับพี่น้องครับได้เกิดอยู่ต้อนรับ ใกล้จะถึงแล้ว จะมาที่วัดทองก่อน
Low
ก็ขอเรียนเชิญท่าน
1 2 2 Low
ได้อยู่เป็นกำลังใจต้อนรับ
2 2
และร่วมใน พิธีเปิดงานสงกรานต์ก่อนนะ
Low check 1 2 Low
ครับ
Low check 1 2 1 2 1 2
ครับขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพนะครับแดนเซอร์ นะครับสงกรานต์ทุกๆปี
2 Low 2 2
ท่านส่งน้ำ แล้ว
Low test 1 2
ขอความผู้กำกับก็ขอความกรุณา
Low
ท่านได้โปรดอยู่
Low check check
นะครับร่วมในพิธีเปิดงานสงกรานต์
check 2 1 2 2 check 2
ส่วนจังหวัด ต่างๆจะมาเป็นประธานกล่าวเปิดงาน
Low check 1 2 2 Low check 1 2 2
สงกรานต์ร่วมสนุกกับรำวงย้อน
1 2 2 Low check 2 2 2 1 2
ใกล้เคียง นะครับ
1 2 2 2 2 Low check 1 2 Low
อบต. กำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยสารวัตรคณะกรรมการ
1 2
ทั้งสถานที่
2
มหานครนะครับ
2 2
เป็นรุ่นครูบาอาจารย์
1 2.
จึงบรรเลงแสดงได้เลยกรุณาท่านได้อยู่เป็นกำลังใจ นะครับครับขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพเรียนเชิญอาจารย์สมศักดิ์ครับ
ท่านที่อยู่รอบนอกดูที่ไหลก็ได้ต่างๆโดยเฉพาะหน้าเวทีนะใกล้เคียงนะครับ ทั้ง หลวงพ่อนะครับ จบเพลงสามเพลงนี้แล้วก็เชิญท่านกล่าวเปิดงาน
ครับแดนเซอร์พักสักครู่หนึ่ง มาช่วยสนับสนุนในเรื่องของดนตรี
พระคุณเจ้าทุกรูป แล้วก็นมัสการพ่อบาทหลวงวัดเป็นตอนนะครับแล้วก็
ต้องกราบขออภัยด้วยต้องรีบเดินทางไปอีกหลายงานที่วัดต้นแล้วก็จะไป วัดแหลมแคครับก็กราบขอไปยืนยาวอย่างน้อยไป100 ปีทุกคนครับ
ขอท่านนายกนะครับได้หลายวัดด้วยกันอย่างกับวัดเรานี้ก็ วันนี้ก็มีพิธีสรงน้ำพระเหมือนกัน นะครับวัดโพธิวันเข้าใจว่านะครับจะมี พิธีเหมือนกัน
นี่ก็กำนันตำบลบางยี่เป็ดนะครับ เสื้อลายเหลือง ครับ จราจรได้ ก็ขอนำเสนอตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ